แทงกู
ชนชนไปเลย
ใครแทงกูวะไอ้เหี้ย
เพื่อนด้วย
เฮ้ยกูตายกูโดนไอ้อเล็กไอ้เหี้ยกูฟรีอีกแล้วไอ้เย็ดแม่
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
ไอ้กูตัวเดียวเออ
มึงทำได้ไอ้เหี้ยตอสวินสุดท้ายมึงทำได้
ได้ได้
มึงคือที่หนึ่งของ Star Town
ได้เพื่อน
คือที่หนึ่งของ FiveM ไอ้
ได้ได้
ได้เว้ย
เหี้ย มาเว้ยมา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 
มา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 
เฮ้ยตัวเปิดตัวเปิด
สตินะเว้ยมึงสตินะเว้ย
อย่าพูดไม่นะอย่าพูดไม่นะ
ดึงศพกันไว้
ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะ
อย่าดึงไปบ้านเขานะ
กระโดดเอา
มามาชิดผมหน่อยนะ
เหมือนเหมือนซ้อมเลยเนี่ยสนามซ้อมเลย
ดูเพื่อนด้วย
ตัวเปิดอ่ะ
มามาเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้วตาม
เพื่อนไปนะอุ้มเพื่อนได้ไปนะอุ้มเพื่อนได้ไปนะ
ชนชนชน
อย่ากระจายอย่ากระจายเล่นรวมกลุ่มเล่นกันรวมกลุ่มเล่นกัน
อุ้ยอุ้ยแทงกู
ชนชนไปเลย
ใครแทงกูวะไอ้เหี้ยเย็ดแม่เพื่อนแทงกูไอ้เหี้ย
เอาศพไปเอาศพไป
อย่างฟรีเลยอู้
ไหวไหวไหว
เล่นไม่ได้เลย
ศพเยอะไกลๆเลยไกลๆเลย
เกิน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 แล้วเกินแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยเออกูไม่น่าเล่นไม้เลยแม่งเป็นอย่างนี้อีกแล้วโดนเลยเหี้ย
กินช่วยพี่หน่อยกวินเป็นคนไม้กวิน
ไม่รู้ยังไงอย่างนั้นผมไม่รู้เลย
รับไปเลยเดี๋ยวกูมาให้
โอ้ฟรีอะไรอะไรเนี้ยมึงไปเอาไก่เทเพื่อนตายตรงนี้
กักหลังรถเอ้ยอย่ากักหลังรถลุมยัดไปนี่สองคนอ่ะเออใจเย็นใจเย็นมามามาเฮ้ยเฮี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 ยเปลี่ยนมีดได้ป่ะเฮีย
มีดหน่อยมีดหน่อย
กระโดดโดนอีโมอีก
ไปยันไปยันไปน้องมีดแรง
ลำเลยนะ
ยันไป
โอ้ยเจ็บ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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วยัดอีกยัดอีกน้อง
โอ้ก็มันมาแทงกูอ่ะไอ้เหี้ยตัวกูเป๋อ่ะไอ้เหี้ยโอ้มึงเอาไปทิ้งไกลโพด
ตรงนี้ก่อนหมูตรงนี้ก่อนอย่าไปไกล
อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้ปล่อยผู้พาสเกิร์ตสวยมาชุบกูมาชุบกูเร็วไอ้เหี้ยมึงไม่รอให้มันไปก่อน
หมูมา
ตับน้ำแปะมา กระโดดวิ่งนะแม่งป่าลาบเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่มีทรงเลยไม่เอาไม่อยากสนามอยากเล่นมีดละรับไปไม่เอาละไม้อะ กระโดดอีโมอีก เออโดดอีโมอีกดูยาฟงเอา โอ้ข่วยไข่วะน่ะ เออไปชุบตรงเสาไปชุบตรงเสา เฮ้ยมึงอย่าชุบอย่างนั้น โง่ ไอ้เหี้ยใครวะ มึงโง่จังวะมึงไม่ไปชุบตรงเสาอะ รีเลยก็ได้ครับเอ้ยไม่ใช่เดนนิ่ง
มาเลยมาเลย
รีเลยก็ได้น้อง โอ้ ไอ้เหี้ย เออ
น็อต
รีเสารีเสาไป ไปรีเสาไปรีเสาเออ สวยมากน้องนี่แหละคนฉลาดไม่เอาชุบแบบตรงนั้น
น็อตไปเอาเพื่อนเนี่ย
ชุบเลยเออ
ตาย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 
สวยปูตาย
ไอ้เหี้ยตรงเสาก็ไม่รอดหรอมึงทำอะไรของมึงเมื่อกี้
ยังพี่ยังไม่มา มาขยับมาเลยขยับทิ้งรถตัวเองมาเลยมา
วางแบบ
เก็บ stamina ไว้เยอะนะไม่ต้อง
ก่อนที่พี่จะชุบแบบพี่ดูก่อนนะว่าแบบมีใครเล็งเปล่า
มา
มามาเขาลงแล้วนะเขาลงแล้ว
ใครเมอหลังบ้านใครเมอใครเมอหลังบ้าน ฮัลโหล
อย่าเมออย่าเมออย่าเมอ
ไอ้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 นโมไอ้นโมไอ้นโม
น่าจะเป็นบอสน่าจะเป็นบอส
ทะลุนะทะลุนะ
มาทะลุทะลุมาเลยชนเลยชนเลยจะได้ชุบบ้านเขาได้ฮัลโหลไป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 
มามามา
มามา
เขานะชุบบ้านเขานะเพื่อนบอกแล้วนะ
ชนเลยชนเลยชนเลยชน ตามตามมิลเลอร์หน่อย
กูชนเสียงกูมึงมาชนเสียงกูมึงชนไปเลยมึงชนไปเลย
ไปไป
ทะลุไปเลยทะลุไปเลยทะลุไปเลย
อุ้มมาอุ้มตายอุ้มมา
ทะลุไปทะลุทะลุไป
เพื่อนด้วย
เฮ้ยกูตายกูโดนไอ้อเล็กไอ้เหี้ยกูฟรีอีกแล้วไอ้เย็ดแม่
ศพออกไปอีกเอาไปอีกไปอีก
โอ้กูฟรีอีกแล้วไอ้เหี้ยตัวแม่งแข็งแม่งขยับไม่ได้
ออกอีกออกอีกไหวอยู่ออกอีกเอาออกอีกไหวไหวเอาออกอีกเอาออกอีก
โอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะ
มึงไว้ครึ่งทาง
โอ้
ทิ้งเดี๋ยวกูย้ายเองไป ช่วยย้ายอีกคน
เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ขอขอหลังบ้านอีกคน
มันไม่ไหวได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
มาขอขอมีด ไม่ต้องมาพอพอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สามคนพอสามคนพอ
ฝีมือหาได้ตามข้างทาง
อ้อมมามาหลังบ้านเราหน่อยเขาอ้อมมา บอกบอกเพื่อนมาหลังบ้านเราหน่อย ค่อยๆเล่นไม่ต้องตามใจ ไม่ต้องวิ่งไปไม่ไม่ต้องวิ่งไปไม่ต้องรีบวิ่งไป รีบเคลียร์ตรงนั้นรีบเคลียร์ตรงนั้นนี่เขามาหลังบ้าน
มึงไปวัดทำไมอ่ะมึงไปวัดทำไมเออวิ่งออกมาเออสวยกระโดดกิด กิดสวยมาก ชุบเลย ชุบดิเอา
ไว้ก่อนเลยลุงไว้ก่อนเลยลุงไว้ก่อนเลยลุง โถยูสามสิบจะประมาณ
กูยังเกลียดนี่เลยยังเจสองศูนย์
เล่นนี้เล่นนี้
โดนอีกอะไอ้เหี้ย
มีดมีดมีดเอามีด
ดูอีโมโอ้
มาซ้ายหน่อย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 
สองคนไปเล่นสองคนเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองสวยสวยสวยเล่นนี้เล่นนี้เล่นนี้
สิบแปดนะ
หลังบ้านเคลียร์หลังบ้านเคลียร์หลังบ้านเคลียร์
สองไปศูนย์คิว
มีดมีดยัดสามคน
ตะแลน
ยาดีชุบไปเล็กยาดีชุบไปเล็กยาดี
ผมว่าพี่ก็แข่งนะครับ แข่งฟรีอ่ะ
โอ้
สวยสวยหลังบ้านอีกหนึ่งหลังบ้านอีกหนึ่งไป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 อย่าเยอะสวยเคลียร์
ไว้ก่อนเลยยูยูสามสิบมาไว้กับยูสิบแปดไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องไปเยอะไม่ต้องไปเยอะฟ้าฟ้าหลังบ้านก่อนสามคนอย่าไปเล่นเยอะอย่าไปเล่นเยอะมึงดักบนรถหน่อยโอเคโอเค
โว้ยงอมว่ะ เกยากเพื่อนอันนี้ยาก
เขามารวมเลยศพเขามารวมเลย
เกยาก
รักพี่เปาครับ
แข็งไม่ไหวอะเพื่อนเอ้ยดูเอาอะ
สู้ๆครับ พี่
ว่ากูต้องพูดละไอ้เหี้ย
ทั้งเมืองแก๊งพี่ชนะได้แค่แก๊งเมื่อวาน
ศพมารวมเลย
ไปไปไม่ต้องบัฟ
เล่นอย่างนี้เผื่อโดนสายสี่ด้วยเนี่ยแล้วโดนหลานย่าด้วยเนี่ยกูบอกเลย เล่นอย่างนี้โดนหลานย่านะ
รักพี่
เล่นดีเล่นดีรอบนี้เล่นดีเล่นดี หลังบ้านดีไว
เฮ้ยเพื่อนเราหายอ่ะ
เล่นแบบนี้เผื่อโดนหลานย่าด้วยเนี่ย
ใครนะเว้ยอุ้มอย่างเดียวเลย
โอ้ยกูโดนไอ้ที่อเล็กเฉย
เอาไม้เซ็ตเหมือนเขาเลยไม่ต้องไม่ต้องสนว่ามึงตีอยู่มึงเก่งกูรู้ว่ามึงเก่งทุกคนแหละแต่มึงเอาศพเพื่อนก่อนเอาศพเขาก่อน
ถูกถูกครับถูก
ไปไป
ไม่ต้องงอมนะไม่มีงอมนะมึงแพ้ได้แต่มึงต้องแพ้ให้เป็นนะน้อง
คนเราหายหนึ่งนะตอนเนี้ย
ครบอ้าว
แพ้ได้เป็นสิบ
ใครอีกวะ
แพ้หลุด
ครับอยู่ครบแค่แค่แค่มีคนไม่เข้าวอลครับ
ในวอลพี่เปาครับ
อะไรมึงโทรมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเขาเล่น story อยู่
คนดูคอยดูครั้งแรกในประวัติศาสตร์ SMD แม่สีชมพู
คนหนึ่งคนหนึ่งห้ามห้ามห้ามใช่ครับนี่ไงครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เออแจ็คแจ็คแจ็คไม่เข้า
ครบแล้วครบแล้วนี่มา
มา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 เข้ามาหมดแล้วเมื่อกี้ขาดพี่เปาคนเดียว
ครบแล้ว
พอเราพอเราพอเรา
กลับใช่ปะล่ะ
ใครใครเป็นไฟกลางรู้ตัวเองนะ ถ้าสมมติว่าโดนจุงอ่ะดึงสติตัวเองดึงสติเพื่อนๆกลับมาเล่นไฟกลางให้ได้นะเว้ย
เดินไปข้างหน้าหน่อยอย่าเหม่อลอยกันดิไปไปดันไปหน่อยดันไปหน่อยน้องเหมือนเดิม
สตินะพี่สตินะใจเย็นนะ
แล้วก็เวลาดึงศพนะครับเวลาดึงศพกระโดดด้วยนะ
แต่ชุดนี้ผมชอบ กำลังใจเพื่อนนะทำได้ดีไม่นัวไหม
ผมพูดจริงๆ
สู้ได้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 
แต่ละคนยังไม่มั่นเลย
ดึงศพอย่าลืมดึงศพนะดึงศพไวนะขอดึงศพไวนะ
การรวมกันรวมกันรวม
อย่าอย่าเห็นใครแผ่วนะอย่าเห็นใครแผ่วใครแผ่วกูต่อย
มึงอย่าไป
ก่อน
เออต้องอย่างนี้
กูต่อยนะเหี้ย
ไม้เปิดหน่อยเว้ยไม้มาไม้อะ
ชนเดี๋ยวกูชนเดี๋ยวกูชนเดี๋ยวกูชนไปเลยชนไปเลย
ดิมึงเอาหน่อยดิมึงแก้หน่อยดิมึงแก้หน่อยดิเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
ไอ้กูตัวเดียวเออกูตายอีกแล้วเฮ้ยใครวะโอ้ยไอ้เหี้ยอีกแล้ว สวยก็ โอ้เป็นแถว
เฮ้ยเอาศพหน่อยเขาตายเยอะตรงกลางอ่ะชุบเพื่อนด้วย
โอ้โห
อยู่ขวาเลยเว้ยเห็นขวาป้าขวามุมร้อยอ่ะเพื่อน
เพื่อนเราตายเยอะเพื่อนเราตายเยอะ
โอ้เป็นแถบ
เพื่อนไหวการเพื่อนตรงกลางโนชุบโนแคนเซิลได้นะ
หน่อยรีเพื่อนหน่อย
หมูมานี่หมูมานี่
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนจะปล่อยเพื่อนนอนนาน
หนูลำค้างนะหนูลำค้างนะหนูลำนะชุบแล้วชุบแล้ว
เฮ้ย
เอาศพดีเอาศพออกดีวิ่งเอาศพออกดี
มานี่ดิสัตว์ โอ้ยเฮียฆ่าไม่ได้สักตัว กันให้หน่อย เห็นไหม โอ้โดนตะโจกอีกข่วยเอ้ย โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยมันโดน
เลยแยกเลยกองนี้กองนี้น้องน้อง
กูก็ไม่รู้แล้วว่ะ
จะตายหาแล้ว
จะมากูคนเดียวกูก็ไม่ไหวเหมือนกันหรอกไอ้เหี้ย
เขาแดกข้าวจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
เรื่องเงี้ยเขาแดกข้าวก่อน
เออระเหยแล้วกู เอาตรงไหมแม่งตายกันอย่างเร็วเลยกูเห็นในภาพอะ ไม้เปิดจริงปะเนี่ย โอ้ มันแข็งเว้ย อ่ะกูฆ่าได้ตัวหนึ่งนะกูชุบได้ตัวหนึ่งนะ กูยังมีประโยชน์นะยังชุบเพื่อนได้ดีกว่าไปตายฟรี
นะเล่นหนามบินล่างถ้าเปลี่ยนไปเล่นสนามมวยเฮียเป็นตัวแจกโบนัสเลยนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
มึงก็ว่าบาปกูเกิน ไหวไหวไหวมามามามึงมากูขอดิมาขอแบบลั่นๆเลย
ไม่ไม่ต้องทะลุ
ใครใครมีร่างสองร่างสามมึงแปลงร่างให้หมดเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องดันไปหาเขาไม่ต้องดันไปหาเขา ไม่ต้องดันไปหาเขารอให้เขาดันมา
เอาเว้ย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 
รอพี่รอรอ
เออเล่นเล่นแถวบ้านเราก็ได้เนี่ยมา
มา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 เอ็นดีตัวไม่โต
เออเออโอ้โหดูเสียงดิเฮีย
พูดในวอร์ดิพูดในวอร์ดิ
นะใครแบบกูต่อยนะ
เสียงมึงไปไหนกันหมด
ไอ้เสียงไปไหนเสียงไปไหน
ใครไม่อุ้มพี่คิมต่อยต่อยต่อยหัวโตนะบอกก่อนนะ
เฮ้ยแบบมึงแบบไม่ต้องดัน
รอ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 เข้ามา
ความความกระโดดกระโดดไปมาอยู่กับที่กระโดดไปมาอยู่กับที่อ่ะให้เหมือนเราขยับ
รอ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 
มุนมุนถอยออกมาอีกพี่
ถ้าตันเอาออกไปเลย
อยู่หลังสุดแล้ว
ได้ได้ได้
ขอลั่นลั่นขอลั่นลั่นเล่นให้มีความสุขไว้เล่นให้เต็มที่
ฟังเสียงเพื่อนเพื่อนอยู่มึงดีใจนะ
ก็มันถามว่าเอ็มดีสู้ไม่สู้มึงก็ตอบมันหน่อยดีดังๆไงเฮียมันแผ่วแล้วเว้ย
ครับได้ครับมา
อย่าแผ่วดิอย่าแผ่ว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 
ไอ้เฮียสู้
มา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 ตรงนี้มาตรงนี้
ไม่ได้ยินเสียงใคร
เออเอาหน่อยพี่
ตามเขาใจเย็นไม่ต้องไม่ต้องไปวิ่งตามหาเขารอรอ
ลืมนะเล่นตามแผนนะไม่ไม่ไม่เอาแบบว่าไป
อย่าให้เพื่อนนอนมีชีวิตเดียวนะเว้ยโอเคไหม
เล่นให้เพื่อนได้กล้าเล่นหน่อยเล่นให้เพื่อนได้กล้าเล่นหน่อย
เขาต้องตามหาเราแล้ว
จบเพื่อนไว
วิ่ง stamina หมดนะ
โฟกัสเพื่อนเป็นหลักนะโฟกัสเพื่อนเป็นหลัก
เสียงมาเหลือแค่สกอร์ไอ้เหี้ยดูไอ้เหี้ยนี่นี่เหม็นดิ เสียงมาเหลือแค่สกอร์
ไอ้รวมกันหน่อยเล่นรวมกันหน่อย
เขาเหยียบมาแล้วเขาเหยียบมาแล้วใจเย็นกระโดดกระโดดไปมา
เขาดันมาแล้วนะโฟกัสโฟกัส
ตัวเดียวนะอย่าลืมนะใจเย็นนะเว้ยเน้นๆ
มามาข้างหน้าหน่อยมามามานิดนึงเพื่อนมา
ทำได้เว้ยเต็มดีพวกมึงทำได้
ไปไป
หลังหลังบ้านบอกเลยหลังบ้านบอกเลยหลังบ้านบอกเลย
ไปมึงยังไม่แพ้มึงยังไม่แพ้
ชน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 ไปไปจุ้ยสั่งเล่นเล่นเลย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 กักได้กักได้ไปไป
กูเล่นแต่กู
ล่อมันล่อมันล่อมันล่อ
ชนได้นะชนได้นะกูว่าชนได้นะ
รอรอรอ
รอรอพี่ดีกว่ารอก่อนรอก่อนรอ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 
เจนะเจนะอย่าอย่าอย่าให้เขาจูงนะอย่าให้เขาจูงนะเจนะเจนะ
เก็บวิ่งเก็บวิ่ง
แต่สุดท้ายอ่ะ
ยืนเต็มไม่น่ากันด้วยเลย
ผมว่าผมฆ่าได้แล้วผมจะไม่โดนด่า
รอรอรอเขามา
แต่ไม่เกี่ยวกับตายถ้าผมฆ่าไม่ได้เลยอ่ะไม่ค่อยด่า
รับรับรับเฮ้ยอย่าตัวเดียวกันอย่าตัวเดียวกันใจเย็นดิค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เอาตลงมาเอาตัวไปลงมาตาย
ศพเอาศพเข้ามาดึง
ถ้าไม่ตายได้โดนอีโมได้ไง
เอาออกมา
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ
ศพไปเขาตายเยอะเขาตายเยอะศพไปเขาตายเยอะ
ไม่ต้องคุยไว้ออกมา
สวยสวยไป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 
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
แล้วพี่เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
กันไปพี่กันไปกันไป
แคนเลยแคนเลยใครชุบว่า
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยกูแทงเพื่อน
ตายตายเอาไปไป
ด้วยดูเขาด้วยดูเขาด้วย ทะลุมาทะลุมาใจเย็นใจเย็น
เนี่ยไม่ไม่อีโมได้ไงวะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
กักศพหน่อยกักศพหน่อย
วิ่งไปเลยพี่เอ็มวิ่งไปเลย
เนี่ยไม่อีโมเว้ย
เอาเพื่อนด้วยมันมา
ดูดิ
ไปอีกล่นลงไปอีกล่นล่นศพไปอีกเขาตายเยอะดึงศพหน่อยข้างกำแพง
เฮ้ยนอนนี่หน่อย
ฮัลโหลดึงศพหน่อยเอาศพมาหน่อย
เฮ้ยมึงดึงศพมึงดึงศพมึงคือแล้วมึงคือแล้วไอ้เดมดีมึงคือแล้วมึงเอาศพหน่อย
มึงเอาศพมาบ้านเขาดิ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ดูดิไม่อีโมเฉยเลย
คือเราคือเรา
คือแล้วคือแล้วศพพอมาศพพอมา
ดูดิไม่อีโม
เอากลับมาบ้านเขาเอากลับมาบ้านเขาส่งกลับบ้านเขา
ใจเย็ นใจเย็นใจเย็นเขา
ไม่ด่าเขา
เฮ้ยด่าไหมอ่ะ
ไม่ไข่เว้ยไม่ไข่เว้ยไม่ไข่เว้ย
เฮ้ยกูไม่อีโมได้ไงวะ
เอาศพออกมาเอาศพออกมาเอาศพออกมา
กูเลี้ยงไปแล้วเพื่อนมันหน่วงเนี่ยมันหน่วงไอพีเอสเหลือเจ็ดห้าเนี่ยกูจะเดินเนี่ยเนี่ยกูจะเดินมาอย่างเงี้ย
ก็อย่างนี้ไหม
แต่ขอขอเอาคราวหน้าขอดึงศพให้ไวกว่านี้นะเรายังศพกระจายอยู่เลย
เอาศพเขามารวมกัน
ศูนย์คิวอะไรผมฆ่าได้หนึ่ง
มีน้ำใจหน่อยดิดึงศพเข้ามาหน่อยดิข้างหลังอ่ะ
แทงรัวๆไม่ได้ครับ
เอาศพมาให้เขาหน่อยเอาศพมาให้หน่อย
เก่งมากเว้ยไม่กินไข่เว้ย ลูกงี้ไฟใครหันไปแรกเลย
เก่งมากพวกมึงเก่งมากกูรักพวกมึงทุกคนเก่งมาก
แล้วมันไม่ได้กักศพมันก็นั่นแหละ
เพราะหลังบ้าน
เฮ้ยพอพอ
เขาไม่ได้
เอาให้เอาเอาให้ชนะก่อนน้อง
ไม่บัฟนะ
ว่าให้กักตรงไหนอ่ะบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นต้องบ้านบ้านเราหรือบ้านไหน
มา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 
พวกมึงทำได้พวกมึงทำได้
ไม่มีใครเหมือนนะ
ทำได้เว้ย
เอาเหมือนที่จุกบอกนะมึงอยาก
รับขวา
รับตั้ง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 รับ
ตั้งรับตั้งรับเหมือนเดิม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเดินขวาอยู่ตรงถนนนี่แหละ
ถนนแล้วรอรอเขาชนค่อย
ค่อยออกขวาค่อยออก
เออฟังวัดจุกด้วย
ไปไปเดินไป
เสียงนะโฟกัสเสียงพี่จุกนะโฟกัสพี่จุกนะ
เนี่ยเปิดเข้าแล้วก็ออกขวาเลย
รอรอเขาด้านมารอเขาด้าน
ไปมิลเลอร์โหลน้อง
เฮ้ยหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านอยู่ไหนหลังบ้านอยู่ไหน
ตรงนั้นนั่นรออะไรอ่ะทำไมไม่ดันมา
มีมี
ใครอ่ะ
เฮ้ยมึงเล่น story มึงยังเมออีกเหรอ
มาแล้วครับพี่พี่มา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 อย่าเมออย่าเมอ
รอนะรอรับนะรอรับนะรอรับนะ
วิ่งไปเนินขวากันสิอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบรอรอรอให้เขาชนก่อนแล้วค่อยค่อยเบี่ยงขวา
เฮ้ยใครอยู่เนินขวาลงมาก่อนดิ
ลงมาก่อนดิ
อย่าอย่าไปอยู่ให้เขาไอ้นี่อย่าไปอยู่ให้เขาแบบรู้ว่าเราเล่นอะไร
เอาหน่อยไว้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 พี่
ทำทำทำเหมือนว่าจะชนกลางแต่เราออกขวานะโอเคปะ
ได้ได้ได้
ชุบอ่ะถ้าเราแย่งศพได้แย่งศพด้วยนะ
มามามาโฟกัสโฟกัสมา
ตรงไหนนะขวาขวาพี่แลนเอ้ยพี่พี่ก๊อต
ใช่ขวาขวา
เขาจะเล่นขวา
ขวา
เราเล่นขวา
มามาเขานะเขานะมา
เริ่มแยกนะเริ่มแยกอย่าแยกอย่าแยก
มาดิ
อย่าแยก
เดินขวาเฮ้ยเพื่อนเข้าไปหมดแล้ว
รับรับ
เพื่อนตายเพื่อนตาย
เพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้วใครอ่ะเพื่อนตายแล้วไปเอาศพเพื่อน
ศพมาเอาศพมาตรงดิน
ตายตายเขาตาย
ถนนเนี่ยถนนดินถนนดินถนนดิน
เอาเซทะลุมากัดมาซ้ายดิเซทะลุมาซ้ายดิ
เฮ้ยเยอะเกินตรงนี้ก็เกิน
ไปอีกไปอีกไปอีกขยับไปอีกบ้านหลังบ้าน
กลางไฟมึงฟังกูมึงกลับมากลางไฟมึงกลับมากลางไฟทางขวาเยอะเกิน
บ้านหลังบ้านมาเล่นหลังบ้านมึงขึ้นไป
ดิมึงฟังกู
โอ้กูตาย
โอ้นั่นต่อเลย
ชุบไปแลน
โอ้ขบวนหน่อย
ลำไปเออ
ยัดเลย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 
เออเออสวยมากสวยมากสวยมากไปเอาเพื่อนก่อน
ตัวนี้หน่อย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 ระวังระวังระวังไม้ระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาศพให้
ศพเอาศพมึงเอาศพตรงนี้มึงเอาศพมึงเอาศพ
เอาศพไปไกลๆดิกันศพหน่อยกันศพหน่อย
อย่ามัวเล่น
เอาศพไปไกลๆหน่อยดิเอาศพไปไกลๆหน่อยครับพี่เฮ้ย
โง่ไอ้เหี้ยกระจอกชิบหายไอ้สัตว์ พี่ระวังมุมผมพี่ระวัง
เฮ้ย
ฟังเสียงเพื่อนฟังเสียงเพื่อนฟังเสียงเพื่อนจบไปหน่อยต้องจบไปหน่อยต้องจบไปหน่อยต้องจบไปหน่อย
เอาศพออกดิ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 ไปเอาศพออกมา เฮ้ยเอาศพออกหน่อยดิไปไหน ให้ไปเอาศพออกหน่อยคนนึง ต่อต่อไปหน่อยลุงเดลุงเดต่อไปหน่อย ลุงเด แม่ผมไม่ฟรีนะบอกก่อน
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอ้ย เอาเคลียร์เอาเคลียร์
เลยมีหน่อยน้องมีหน่อยมีหน่อย
เอาไฟนี้จบเอาไฟนี้จบเอาไฟนี้จบก่อน
ไม่ตามมีเสียงมึงชนะยังไอ้ควายมึงมาดิ
ไปไหนสัตว์ไปไหนสัตว์ไปไหน
เฮ้ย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 
มันดึงไม่ติด
ทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึง
มึงยัดเด้มึงยัดเด้มึงยัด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 ตายสวยตายชุบเพื่อนเด้ชุบเพื่อนเด้ชุบเพื่อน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 
เฮ้ยเฮ้ยพอพอพอน้อง
ตรงนี้อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยมานี่
เอาศพไปดิเอาศพไปดิ เอาศพพี่เฮียโจ๊กเข้าไปก่อน อ่ะไม่ไม่ฟรีนะไม่ฟรีนะไม่ฟรีนะค่าได้สองตัวนะวันนี้ แต่ตอนแรกมือยังไม่มาไง ขออนุญาตทอนนะเฮีย
เอาเอา
เหมือนเดิม
พูดกันเยอะๆนะพูดกันเยอะๆนะพี่พูดกันเยอะๆนะคุยกันนะเว้ย
อย่าชุบทิศร้อยนะขอร้องเลยอย่า
คุยกันนะคุยกันนะคุยกันนะ
เดี๋ยวเพิ่งรีบขึ้นเนินเล่นตรงกลางก่อนเออ
แต่เย็นนั้นอย่าฉีกเพื่อนเกินนะเว้ยอย่าฉีกอย่าฉีกเพื่อนเกินนะสุดท้ายแล้วเราต้องรับเขานะรับเขา
ให้ผมเปิดบอกนะให้ผมเปิดบอก
เก็บวิ่งด้วยนะ เก็บวิ่งด้วยเก็บวิ่งด้วย
ขวาขวาขึ้นขวา
เอาเอาไงครับเอาไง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 
ขึ้นขวาขึ้นขวา
ขึ้นขวาชนเลย
ขึ้นขวาชนขึ้นขวาชนขึ้นขวาชน
ชนเลยชนเลยชนเลยอ้อมขวาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ชน
ชนแล้วชนแล้วเพื่อนชนแล้วเพื่อนชนแล้วเพื่อนชนแล้วเอ้ยระวังนัวระวังนัวพี่ระวังนัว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 เพื่อนตายเพื่อนตาย
เพื่อศพเพื่อน
ระวังนัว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 กัน
ฝังฝังเอาศพประกาศของพี่ฮัลโหลหลังป้ายแดงหลังหลังตรงถนนแดง
เฮ้ยกูเพื่อนกูตีกูไอ้เหี้ยเอ้ย
วนที่อะไรของไอสัตว์ วนที่อะไรของมึงไอ
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
กลับมาเล่นกลางไฟกลับมากลับมากลับมา
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
กันกูหน่อย
โอ้เพื่อนกูเอากูไอ้เหี้ยเอ้ยบักแลน
มีดดิ
โอ้แทงอยู่กับกูไอ้เหี้ยชึกชักชึกชักชึกชัก
ใจเย็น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 
ตายตายตายเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมาเอาศพ
ใจเย็นเล่นมีดเล่นมีดได้แล้วเล่นมีดได้แล้ว
ศพมาศพมาศพมา
แย่งศพไปเลยเจคอบแย่งศพออกน้องแย่งศพออกแย่งศพแย่งศพ
โลกไหลโลกไหล
สวยแผ่วไปมีให้เห็นนะไม่ฟรีนะไม่ฟรีนะรถเปิดนะ
เพื่อน
ไปไปเอาศพไป
เพื่อนโฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อน
พูดได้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 
ไปลุมเลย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 เสียเลยเสียเลยเสียเลย
เฮ้ยพอเจอทิกใหม่เดี๋ยวเห็นไหมฆ่าไปหนึ่งตัวเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งให้บัวหน่อยวิ่งให้บัวหน่อยสวยสวย
นี่ไงสองตัวเห็นไหมมันต้องใจเย็น
เหลือเหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้วคือแล้วคือแล้ว
โอ้ทุกคนกลับมาถือศพมึงไม่ต้องเล่นเยอะ
คนเดียวแล้ว
เดียว
เป็นไรเหลือคนเดียว
คนเดียวคนเดียวใจเย็นคนเดียวเองคนเดียวเอง
ไปมามามาเอามีดยัดดิยัดดิเร็ว
ไปไหนจ้าไปไหนจ้าที่รักไปไหนจ้าไปไหนจ้า
เอาเอาเอาอายุเอาอายุสิบแปดหน่อยเอาอายุสิบแปดหน่อย
ยืนให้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 
ตา
มันต้องคีนดิพี่
บอบอหมดแล้วหมดแล้วขอโทษครับหมดแล้วหมดแล้วบอบอ
ๆเห็นไหม
ผมผมอีโมเขานะผมอีโมเขานะ
ไม่ต้อง
มาในสัตว์แบบนี้โอเคเพื่อน
หิว
ภาพต่อไปคือ
ว่าไงเพื่อน
มึงทำได้ไอ้เคียตอสวินสุดท้ายมึงทำได้
ได้
มึงคือที่หนึ่งของ Star Town
ได้เพื่อน
มึงคือที่หนึ่งของ FiveM ไอ้
ได้ได้เฮีย
รอรอ
ได้เพื่อน
อารมณ์หมดทุกคนพี่เก่งๆครับเก่งกลับกลับมาสติครับกลับมาดึงสติกลับมาดึงสติเหมือนเดิม
เฮ้ยพาพาไปเอาเพลงกอดด้วยว่ะเอาเพลงแจ็คเอ้ยแจ็คไปไปเอาเพลงกอดไหมครับไปเพลงกอด
เดี๋ยวเรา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 ได้ใจเราอย่า
มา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 
มาเหมือน
ปิดจ็อบเว้ยปิดจ็อบ
ทุกคนทำได้ทุกคนทำได้เว้ย
ต่อฝาโลกกันหน่อยเว้ย
โฟกัสโฟกัสเดิมนะเน้นๆนะ
ปัดก่อเยอะๆปัดก่อเยอะ
ไม่เหลืองนะเพื่อนไม่เหลืองนะอย่าเหลืองนะยังไม่ชนะนะอย่าเหลืองนะ
มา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 
เว้ยเน้นๆนะเว้ยพวกมึงทำได้เว้ยดีพวกมึงทำได้เว้ย
มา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 ปิดจ็อบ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 
ฟังคนฟัง
ขวาขวาขวา
ขวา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 มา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 ชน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 
ไปเลยไปเลยดูเพื่อนด้วย
ต้องหลัง
เอาเพื่อนมา
ไปไป
เอาเพื่อนมา
มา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 
ตายดิ
หน่อยมึงมากักมากักลงดินนะฮัลโหล
โอ้กูตายไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ฆ่า
เอาสว่างไป
เออ
คอนไฟให้มันเหมือนตอนคอเสียวด้วยนะ นับขุนแผนเมืองสตาร์
ไม่แคนไม่แคน
ชุบสองคนเลยมึงไม่พูดกันหน้าลุงขอชุบกูแล้ว ลุงแคนลุงลุงแคนโอ้ยโอ้มีแต่พวกมันโอ้ย
ไปไปไปเขาจะตายตายตาย
ตายสวย
เล่นเล่นไปเล่นไปเล่นพี่ริวไปเล่น
แม่งชุบกูสองทีไอ้เหี้ย
เขาวอเขาวอเขาวอให้ใครยืนมือให้ใครยืนมือ
ติดอย่างนี้อีกแล้ว แทนที่จะคุยกันไอ้เหี้ยแม่งชุบกูสองรอบโดนปิดจ็อบไอ้เหี้ย
สวยเว้ยสวยเว้ย
โอ้อะไรวะ
ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปแค่ปล่อยเขาไปไม่เป็นไรไม่ต้องปั๊มลงปล่อยเขาเลย เราคุยกันแล้วเว้ยเราเราเรารู้เรื่องเว้ยเราคุยกันแล้ว เราเราเราคุยกันแล้วเรารู้เรื่องเว้ยแค่นั้นเลยปล่อยเขาไปเลย
น่าจะสนุกมากสนุกมากขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเฮีย
นี่เห็นไม่เห็น
ครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับผมมากครับพี่
อะไรที่ผิดพลาดไป
พี่ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อะไรที่ผิดพลาดไปขอโทษด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราชนเลยเราวิ่งอ้อม <laughs> เดี๋ยวไปเอาคืนฝากไว้ก่อนเขาเรียกว่าฝากไว้ก่อนเดี๋ยวไปเอาคืน วันหนึ่งเว้ยรอสักวันวันนั้นเว้ยเฮียคิงเฮียคิงเสียพันหนึ่งเหรอ เสียใครเฮียขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเคดีขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องไปสภาก่อนนะ เก่งมากเลยน้อง สุดๆแล้ว
โดนบีบด้วยแหละเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เมื่อกี้ไอ้ที่ลุงลุงลุงเดกับใครที่ชุบผมพร้อมกันน่ะแม่งจะพูดยังไงอ่ะมันมันต้องคุยกันเว้ยผมมันชุบผมไปแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ลุงลุงไม่ได้ยินไงไม่มีใครพูดอ่ะ
อะไรเฮียยังสนุกนะ
ไม่เป็นไรโอ้แล้วเพื่อนเราตายตรงนั้นเยอะ
มันเลยวันนี้
ผมเลยสินอนบ่หลับ
เก่งมากครับเก่งมากเก่งมากแล้วเก่งมากจริงๆเก่งมากจริงๆ
ไปไปสภานี่ว่าไปสภากันดีกว่าฝากไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาคืนนะ
เขาแก้แผนมาเขาแก้แผนมาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก่งมากเก่งมากตามมาได้ขนาดนี้เก่งแล้วครับ